เปิดความเชื่อนะคะกับเรื่องราวของพลังแห่งอัญมณีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอำนาจโชคลาภหรือว่าความรักนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ อัญมณีนะคะไม่เพียงแต่ที่เราจะสวมใส่เพื่อความสวยงามเท่านั้นนะคะ แต่ความหมายนอกเหนือจากการใส่อัญมณีนั้นนะคะ ก็คืออาจจะเสริมดวงหรือว่าเรียกทรัพย์ให้กับผู้ที่สวมใส่หรือว่ามีในครอบครองนะคะ เริ่มจากไพลินหรือว่า Blue Sapphire นะคะ ไพลินหรือ Blue Sapphire เป็นพลอยสีน้ำเงิน ชาวเปอร์เซียโบราณเชื่อกันว่าไพลินเป็นหินที่มาจากฟ้า จึงเป็นของสูงค่า ในอดีตจึงถูกนำมาใช้ประดับตกแต่งเสื้อคลุมของกษัตริย์ เพื่อแสดงสถานะของชนชั้นสูง และมีความเชื่อว่าสามารถป้องกันภัยอันตราย ช่วยเพิ่มพลังชีวิต รวมถึงเป็นสัญลักษณ์ของความจริงใจและมั่นคง จึงมักใช้เป็นอัญมณีทำเครื่องประดับเพื่อใช้เป็นสื่อแทนความรักที่มั่นคง นั่นเองค่ะ อันดับที่ 2 ทับทิมหรือว่ารูบี้นะคะ ทับทิมหรือพลอยสีแดงถูกยอมรับว่าเป็นราชาแห่งอัญมณี มีความเชื่อว่าสามารถช่วยปกป้องผู้เป็นเจ้าของจากความโชคร้าย และยังเชื่อกันว่าผู้ใดมีทับทิมสีแดงสดใสไม่มีตำหนิ จะทำให้ผู้นั้นมีอำนาจ ทับทิมจึงเป็นอัญมณีที่มักนำมาประดับมงกุฎของกษัตริย์ และใช้สวมใส่ออกรบในสงคราม 3 มรกตหรือ Emerald นะคะ หรือที่เรียกกันว่าพลอยสีเขียว ซึ่งเป็นสีที่เป็นต้นกำเนิดของสิ่งมีชีวิต สีแห่งความอุดมสมบูรณ์ จึงเชื่อกันว่ามรกตนำมาซึ่งโชคลาภความร่ำรวยนั่นเองค่ะ และ 4 นะคะ โกเมนหรือว่าการ์เน็ตนั่นเองค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่เข้าใจว่าเป็นพลอยเนื้อใสสีแดงก่ำอาจจะอมน้ำตาลหรือส้ม แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยโกเมนมีสีมากมายหลากหลายทั้งชมพู แดง ม่วง ส้ม เหลือง เขียว แต่ที่ไม่มีเลยคือสีน้ำเงิน โดยโกเมนนะคะถูกยกให้เป็นสัญลักษณ์ของการมีชีวิต นิยมนำมาทำการรักษาโรคภัยไข้เจ็บบางชนิดได้ โดยนำมาบดให้ละเอียดแล้วผสมกับสมุนไพรบางชนิดกับน้ำสะอาด แล้วนำไปดื่มหรือนำไปพอกตามตัวของผู้ป่วย ซึ่งโกเมนสีแดงบางครั้งก็มีสีสันสวยงามมาก จนทำให้มักเข้าใจผิดว่าเป็นทับทิม แต่โกเมนต่างกับทับทิมก็คือโกเมนส่วนใหญ่มีสีแดงอมน้ำตาล แต่ทับทิมมีสีแดงสดใสและโกเมนมีความแข็งน้อยกว่าทับทิมนั่นเองค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวดีๆของพลังแห่งอัญมณีนะคะ ที่วันนี้แพรวได้มาฝากให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ ชอบพลอยชนิดไหนนะคะ สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ อยากรู้ว่ามีใครชอบเหมือนแพรวบ้างไหมนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ